วิชาพัฒนาอาชีพให้มีความเข้มแข็ง รหัส อช 21003 2 หน่วยกิต ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กศน.อำเภอเมืองชลบุรี พบกับการสอนครั้งนี้ครั้งที่ 3 นะคะ ในบทที่ 5 นะคะ โครงการพัฒนาอาชีพมีความเข้มแข็ง การวิเคราะห์โครงการหมายถึงการศึกษาและวิเคราะห์โครงการการลงทุนต่างๆ ทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อประโยชน์ในการนำมาประกอบการตัดสินใจ ว่าโครงการดังกล่าวจะก่อเกิดผลลัพธ์ ความคุ้มค่าความเหมาะสมในการลงทุนหรือไม่ โดยจะมีการประเมินตอบแทนที่ได้รับผล ต้นทุนค่าใช้จ่ายต่างๆ ตลอดอายุโครงการ การวิเคราะห์โครงการความคุ้มค่าของการลงทุนอาจทำวิเคราะห์ได้2แนวทาง คือแนวทางแรก การวิเคราะห์โดยไม่ต้องปรับค่าเวลา เช่นระยะคืนทุน และอัตราผลตอบแทนการลงทุน แต่แนวทางนี้ไม่เป็นที่นิยมนัก เนื่องจากไม่ได้คำนึงถึงมูลค่าของเงินที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลา แนวทางที่2คือการวิเคราะห์โดยคำนึงถึงค่าของเงิน ที่เปลี่ยนแปลงไปตามเวลา เช่น มูลค่าปัจจุบันสุทธิ อัตราส่วนผลประโยชน์ต่อต้นทุน และอัตราผลตอบแทนภายในโครงการ การวิเคราะห์ความเป็นไปได้ของแผนต่างๆ แผนหมายถึงงานทุกด้านขององค์กรที่ถูกกำหนดขึ้นอย่างมีเหตุและมีผลนะคะ เป็นระเบียบวิธีหรือขั้นตอน ที่เป็นระบบที่บุคลากรใช้เป็นคู่มือหรือแนวทางในการดำเนินงานขององค์กร การวิเคราะห์หมายถึงการแยกรายละเอียดความเป็นไปได้ แล้วสังเคราะห์ให้เห็นความสัมพันธ์ และเกิดกิจกรรมที่มีเป้าหมายทิศทางไปสู่ความสำเร็จ ประเภทของแผนมี3ระยะดังนี้นะคะ แผนระยะยาวมีระยะเวลาตั้งแต่ 10-20 ปี แผนระยะปานกลางมีระยะเวลาตั้งแต่ 4-6 ปี แผนระยะสั้นใช้ระยะเวลาอันสั้นอยู่ในองค์กรที่กำหนด การเขียนโครงการการพัฒนาอาชีพ โครงการหมายถึงแผนที่จะกำหนดไว้ในลักษณะที่ไม่ใช่เป็นงานประจำแต่เป็นงานพิเศษที่มีความสำคัญ ซึ่งจะต้องเร่งดำเนินการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ภายในเวลาที่กำหนด ภายในวงเงินที่จำกัด และความสามารถขององค์กรในด้านต่างๆ ประโยชน์ของโครงการจะช่วยให้ผู้ประกอบการเห็นถึงปัญหาภูมิหลังการทำงาน สามารถปฏิบัติตามแผน เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความชัดเจน การเขียนโครงการมีลักษณะดังนี้ การเขียนโครงการมีลักษณะการเขียนที่แตกต่างจากการเขียนประเภทอื่นนะคะ โครงการที่ดีควรมีลักษณะดังต่อไปนี้ 1. ต้องมีระบบ โครงการต้องประกอบไปด้วย สัดส่วนต่างๆที่มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเป็นกระบวนการ ถ้าส่วนใดเปลี่ยนแปลงไป จะเกิดการเปลี่ยนแปลง ในส่วนอื่นๆตามมาด้วย 2. ต้องมีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน โครงการต้องกำหนดวัตถุประสงค์ที่สอดคล้องความเป็นมาของโครงการให้มีความเป็นไปได้ชัดเจน เป้าหมายของโครงการต้องประกอบด้วยเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพ 3. ต้องมีการดำเนินงานในอนาคต เนื่องจากมีการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ว่ามีความบกพร่องไหม ควรแก้ไขปรับปรุง เพื่อเป็นกำหนดแนวทางการดำเนินงานในอนาคต 4. เป็นการทำงานชั่วคราว โครงการจะเป็นการทำงานเฉพาะกิจ เป็นคร่าวๆเพื่อปรับปรุง แก้ไข และพัฒนาไม่ใช่การทำงานเป็นงานประจำหรืองานปกติ การเขียนโครงการ มีลักษณะดังนี้ต่อนะคะ ข้อที่ 5 มีการกำหนดเวลาที่แน่นอน โครงการต้องกำหนดเวลาที่แน่นอน โดยกำหนดเวลาเริ่มต้นกำหนดเวลาสิ้นสุดให้ชัดเจน 6. มีลักษณะงานที่เร่งด่วน โครงการต้องเป็นกิจกรรมที่จัดทำขึ้น เพื่อสนองนโยบายที่เร่งด่วน ที่ต้องการจะพัฒนางานให้ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ทันต่อเหตุการณ์หรือเป็นงานใหม่ 7. ต้องมีต้นทุนการผลิตต่ำ การดำเนินงานตามโครงการต้องมีการใช้ทรัพยากรงบประมาณ ซึ่งโครงการจะมีประสิทธิภาพ ก็ต่อเมื่อมีการลงทุนน้อย แต่ได้รับผลประโยชน์สูงสุด 8. เป็นการริเริ่มและพัฒนางาน โครงการต้องมีความคิดริเริ่มแปลกใหม่ เพื่อแก้ปัญหาและอุปสรรคและพัฒนาให้เจริญก้าวหน้า การเขียนโครงการมีขั้นตอนดังนี้ การเขียนโครงการมีการดำเนินโครงการ 3 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ก่อนการเขียนโครงการจะต้องค้นหาข้อมูลเพื่อประกอบการสร้างแนวคิดและทำรายละเอียดของโครงการ ซึ่งข้อมูลที่ดีจะต้องมีความทันสมัย มีความแม่นยำ มีความกระชับ มีความสมบูรณ์ในเนื้อหา โครงสร้างของการเขียนโครงการ การเขียนโครงการต้องรู้ว่า โครงการจะประกอบไปด้วยอะไร หัวข้อยังไง แต่ละหัวข้อมีหลักการในการเขียนอย่างไร ซึ่งการเขียนโครงการต้องมีลักษณะที่เป็นรูปธรรม ผู้นำไปปฏิบัติสามารถเข้าใจง่าย หัวข้อหลักของโครงการประกอบไปด้วย 13 หัวข้อดังนี้ 1. ชื่อโครงการ 2. หลักการเหตุผล 3. วัตถุประสงค์ 4. เป้าหมาย 5. วิธีดำเนินงาน 6. วงเงินงบประมาณทั้งโครงการ 7. แผนค่าใช้จ่ายงบประมาณ 8. ผู้รับผิดชอบโครงการ 9. เครือข่าย 10. โครงการที่เกี่ยวข้อง 11. ผลลัพธ์ 12. ตัวชี้วัดผลสำเร็จของโครงการ 13. ประเมินโครงการ ขั้นตอนที่ 2 นะคะ เทคนิคของการใช้คำและสำนวนในการเขียนโครงการ การเขียนโครงการต่างๆนั้นเราต้องใช้ภาษาเขียนที่กระชับ สื่อความหมายได้ชัดเจน โดยมีเทคนิคการใช้คำสำนวนในการเขียนโครงการ ดังนี้ ใช้ภาษาที่ถูกต้องนะคะ คือการใช้ อักษร พยัญชนะ สระ วรรณยุกต์ ตัวสะกด การัน อันที่ดับที่ 2 การใช้ภาษาที่กระทัดรัด คือการใช้ถ้อยคำที่กระชับรัดกุมไม่เยินเย้อยืดยาว ประหยัดถ้อยคำแต่ได้ใจความสมบูรณ์ 3. การใช้ภาษาที่ชัดเจน คือใช้ถ้อยคำที่มีความหมายตรงไปตรงมา 4. ใช้ภาษาที่เหมาะสม กับเนื้อหาและความเหมาะสมต่อกาลเทศะ 5. ใช้ภาษาที่สุภาพในการเป็นภาษาเขียน ขั้นตอนที่ 3 คือขั้นตอนการตรวจสอบโครงการที่จัดทำขึ้นเพื่อความถูกต้องเป็นลักษณะของโครงการที่ดี มีดังนี้นะคะ 1. โครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาของท้องถิ่นได้ 2. มีรายละเอียดเนื้อหาสาระครบถ้วนชัดเจนจำเพาะเจาะจง โดยสามารถตอบคำถามต่อไปนี้ได้คือ โครงการอะไร ทำไมต้องริเริ่มโครงการ ทำเพื่ออะไร ปริมาณจะทำเท่าไหร่ ทำอย่างไร จะทำเมื่อไหร่ นานเท่าใด ใช้ทรัพยากรเท่าไหร่ ได้มาจากไหน ใครเป็นคนทำ ต้องประสานงานกับใคร บรรลุวัตถุประสงค์หรือไม่ เมื่อเสร็จสิ้นโครงการแล้วจะได้อะไร 3. รายละเอียดของโครงการดังกล่าวต้องมีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กัน เช่น วัตถุประสงค์ต้องสอดคล้องกับหลักการและเหตุผล วิธีดำเนินโครงการต้องเป็นไปตามวัตถุประสงค์ 4. โครงการที่เริ่มขึ้นต้องมีผลอย่างน้อยที่สุดอย่างใดอย่างหนึ่งในแต่ละหัวข้อ ดังต่อไปนี้ มีการตอบสนองสนับสนุนงานอาชีพที่ต้องดำเนินงาน 5. รายละเอียดในโครงการมีพอที่จะเป็นแนวทางให้ผู้อื่นเข้าใจและสามารถดำเนินโครงการได้ 6. เป็นโครงการที่มีการปฏิบัติสามารถติดตามและประเมินผลได้ การตรวจสอบโครงการความเป็นไปได้ของโครงการมีดังนี้ การตรวจสอบโครงการมีวัตถุประสงค์เพื่อกำกับโครงการให้เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ในด้านผลงาน ด้านการกำหนดเวลา ด้านการควบคุมค่าใช้จ่าย และทรัพยากรของโครงการ การบริหารความเสี่ยง มีการตัดสินใจได้3ระดับ 1. การตัดสินใจทางกลยุทธ์ทางธุรกิจ ว่าเรากำลังดำเนินการธุรกิจนั้นได้ถูกต้องหรือไม่ จะดำเนินการโครงการอย่างไร ผลตอบแทนการลงทุนเพียงพอหรือไม่ มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ใด 2. การตัดสินใจโครงการ ความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดของโครงการคืออะไร การดำเนินโครงการจะประสบความสำเร็จตามงบประมาณระยะเวลาที่กำหนดไว้หรือไม่ ตรวจสอบและจัดการความเสี่ยงอย่างต่อเนื่องหรือไม่อย่างไร 3. การตัดสินใจด้านโรงงานหรือกระบวนการ อันตรายที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานขั้นตอนคืออะไร จะจัดการสภาพปัญหาแวดล้อมความปลอดภัยในโรงงานอย่างไร เราจะแน่ใจได้อย่างไงว่าเราจะกำหนดมาตรการป้องกันความปลอดภัยที่มีค่าใช้จ่ายต่ำและบริหารโครงการที่มีกลยุทธ์บริหารความเสี่ยงเพื่อเป็นการตัดสินใจด้านธุรกิจในการดำเนินงานต่อไป การปรับปรุงแก้ไขโครงการพัฒนาอาชีพมีดังนี้ การพัฒนาปรับปรุงแก้ไขโครงการจะต้องพิจารณา จาก 1. โครงการมีความยืดหยุ่นคือสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ 2. โครงการมีความชัดเจน จะต้องระบุว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ อย่างไรทำเพื่ออะไรใช้ภาษาที่ง่ายๆ 3. โครงการมีเหตุผลต้องกำหนดขึ้นอย่างมีหลักการและเหตุผลสามารถอธิบายได้ 4. โครงการมีความสอดคล้องกับนโยบายขององค์กรธุรกิจเพื่อดำเนิน งานไปในทิศทางเดียวกัน 5. โครงการมีความง่ายต่อการปฏิบัติ 6. โครงการมีค่าใช้จ่ายที่ประหยัด 7. โครงการมีระยะเวลาที่แน่นอน 8. โครงการมีการยอมรับจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง การปรับปรุงแก้ไข ประกอบไปด้วยขั้นตอน ดังนี้ 1. ขั้นตอนการกำหนด เป้าหมายและวัตถุประสงค์ 2. ขั้นตอนการวิเคราะห์ประเมินสภาพแวดล้อม 3. ขั้นตอนการกำหนดแผน 4. ขั้นตอนการปฏิบัติตามโครงการเป็นการนำมาใช้ในการดำเนินงานอย่างจริงจังและต่อเนื่องเพื่อให้บรรลุ ตามบทบาทที่กำหนด 5. ขั้นตอนการควบคุมและการประเมิน ตามโครงการ ต่อไปให้นักศึกษาทำใบงานและแบบทดสอบหลังเรียนที่รับมอบหมายจากครูนะคะ ในคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ